สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียน ในรูปแบบการเรียนออนไลน์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษานะครับในรายวิชา พละศึกษา ครูชื่อครูวิทยาหงษา ชื่อเล่นชื่อครูต้องนะครับหรือจะติดตามใน YouTube ได้ที่ครูต้องบทนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่นะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับในหัวข้อเรื่องการเดินนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน เรามาเตรียมความพร้อมอบอุ่นร่างกายเช็คความพร้อมของร่างกายก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะมาอบอุ่นร่างกายครับบริหารร่างกาย เราจะยืดจากส่วนที่อยู่ข้างบนลงไปหาข้างล่างนะครับยืดจากศีรษะก่อนนะครับ นับไปเลยนะครับประมาณถึงห้าในใจครับออกเสียงก็ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้า จากเอวลงมาหาขานะครับ ดึงเข้ามาในส้นเท้านะครับ ขึ้นสูงเลยนะครับ ให้มันตึงข้างล่างตัว
เมื่อเราพร้อมเดี๋ยวเราจะมาวอร์มร่างกายกันครับ ขั้นตอนแรกกระโดดตบครับ ต่อไปกระโดดตบหน้าขา ต่อไปกางแขนออกครับแบบสลับ
อ่าเป็นไงบ้างครับนักเรียนเมื่อนักเรียนอบอุ่นร่างกายและยืดกล้ามเนื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวนักเรียนไปชมคลิป การเรียนการสอนเลยนะครับว่า จะมีแนวทางปฏิบัติอย่างไรและให้นักเรียนจำไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวจะมีงานให้นักเรียนปฏิบัตินะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะครับผม
การฝึกทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การวิ่ง การกระโดด จะทำให้เด็กๆมีความพร้อมทางด้านร่างกาย ซึ่งสามารถพัฒนาไปใช้ในการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ
เด็กๆ จะต้องรู้จักพื้นฐานการเดินที่ถูกต้อง จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ เย้
เริ่มจากยืนลำตัวตรง สายตามองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาออกไป วางส้นเท้าและฝ่าเท้าด้านข้างลงก่อน แล้วจึงวางปลายเท้าตาม โดยให้ปลายเท้าชี้ตรงไปข้างหน้าค่ะ ในขณะที่เดินจะต้องแกว่งแขนเล็กน้อยด้วยนะคะ โดยก้าวขาขวา แกว่งแขนซ้าย และก้าวขาซ้ายแกว่งแขนขวานะคะ
การฝึกเดินให้ใช้เทปกาวขนาด สอง นิ้ว ติดลงไปบนพื้น ยาวประมาณ ห้า เมตรเพื่อช่วยในการฝึกนั่นเองนะคะ เอาล่ะ เรามาเริ่มฝึกเดินไปข้างหน้ากันเลยดีกว่านะคะ
เดินไปข้างหน้า ต่อส้นเท้าบนเส้น วางเท้าซ้ายทับลงบนเส้น แล้วก้าวเท้าขวาไปต่อกับปลายเท้าซ้าย โดยปลายเท้าจะต้องชี้ตรงไปด้านหน้านะคะ เดินสลับเท้าไปแบบนี้เรื่อยๆ จนถึงจุดที่กำหนดค่ะ เดินไปข้างหน้า เท้าขนานกับเส้นตรง เดินคร่อมเส้น ปลายเท้าชี้ตรงไปข้างหน้า และพยายามอย่าให้เหยียบเส้นนะคะ เดินไปข้างหน้า ไขว้ขาข้ามเส้น เดินโดยก้าวเท้าขวาข้ามเส้นไปฝั่งซ้าย จากนั้นก้าวเท้าซ้ายข้ามเส้นมาทางขวา โดยให้เท้าขนานกับเส้นแบบนี้ค่ะ
อ่าครับผมเมื่อนักเรียนรับชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนบอกวิธีการเดินที่ถูกต้อง การเดินที่ถูกต้องนั้นจะต้องปฏิบัติอย่างไรในคลิปวิดีโอจะมี การอธิบายวิธีการเดินอยู่นะครับ ให้นักเรียนไปดูแล้วเอามาตอบ เขียนใส่ลงในกระดาษแล้วถ่ายภาพวิดีโอ ถ่ายภาพส่งครูนะครับ ผ่านช่องทางไลน์นะครับผม พอนักเรียน เขียนเสร็จแล้วให้นักเรียนส่งมาช่องทางไลน์ เดี๋ยวเราจะ มาพบกับการเรียนการสอนรูปแบบการเรียนออนไลน์ในคลิปวิดีโอที่สองครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ลาไปก่อนครับ